ในการใช้งานไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีเรื่องของกำลังไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้านะครับ เป็นตัวแปร ทางโซล่ามันก็จะมีสูตรแค่สูตรเดียวแหละที่เราต้องใช้นะครับ ถ้าเราถนัดเรื่องสมการนะครับ เด็กๆเราตั้งใจเรียนเรายังจำได้ มันก็จะมีสมการ P เท่ากับ วี ไอ อันนี้น่าจะเรียนประมาณสักมสามเนาะมสามมสี่น่าจะได้เรียน P เท่ากับ วี ไอ วี ไอ โซลาร์เซลล์มีสูตรเดียวนี่แหละ P เท่ากับ วี ไอ นะครับ P ก็คือกำลังไฟฟ้านะครับ หน่วยมันจะเป็นวัตต์ V คือแรงดันไฟฟ้านะครับ หน่วยก็คือเป็นตัวโวลต์ I นะครับ I เป็นกระแสไฟฟ้า หน่วยของมันคือแอมป์ มีสูตรนี้สูตรเดียวนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยสูตรเนี้ยยังไงเราต้องรู้แล้วเราต้องเข้าใจนะครับ เราถึงจะเอาเอาไปใช้ใน step ต่อๆไปได้ P กำลังไฟฟ้าคืออะไร ก็คือกำลังกำลังที่อุปกรณ์นั้นนะมันต้องการต้องการใช้ อย่างเช่น หม้อหุงข้าว สองร้อย วัตต์ แปลว่าเราต้องมีกำลังไฟฟ้าอย่างน้อยก็ สองร้อย วัตต์ หม้อหุงข้าวอันเนี้ยถึงจะทำงานได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ถนัดจำสมการ มันก็จะมีรูปสามเหลี่ยมพลังงานให้เราได้จำนะครับ มันก็จะคล้ายๆกัน P V I ทีนี้เราต้องการหาอะไรเราก็ปิดตัวนั้น อันนี้คือแล้วแต่นะว่าเราจะจำเป็นสมการหรือจำเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่จำไม่ถนัดสมการเราก็จำเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ทีนี้ไอตัวสามเหลี่ยมเนี้ยนะครับ P แล้วก็อยู่ด้านบน แล้วก็ วี ไอ อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเราต้องการหาตัวไหนเราก็ปิดตัวนั้น อย่างเช่นเราต้องการหา I หากระแสปิดตัว I นะครับ มันก็เหลือ P กับ V อยู่ด้านบน ด้านบนกับด้านล่าง ถ้าถ้าเป็นรูปแบบนี้อยู่ด้านบนกับด้านล่างอ่ะ คือการหารกัน เราก็มาเขียน I เท่ากับด้านบนก็คือ P หารด้านล่างก็คือหาร V นะครับ ต้องการหาอะไรปิดตัวนั้น ถ้าเราต้องการหา V ก็ปิดตัว V มันก็จะเหลือ P กับ I นะครับ V มันก็เท่ากับ P ส่วน I นะครับ แต่ถ้าปิดไปแล้วมันอยู่ระดับเดียวกันนะครับ มันคือการคูณกันเนาะ ถ้าเราต้องการหา P เราก็ปิดตัว P P ก็จะเท่ากับ V แล้วก็คูณด้วย I นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่เราจะต้องใช้นะครับ ที่เราต้องใช้ที่เราต้องจำนะครับ ทีนี้เมื่อกี้บอกว่ามันมีกำลังไฟฟ้าใช่ไหมครับ กระติกน้ำร้อน แปดร้อย วัตต์ มันต้องการกำลังไฟฟ้าอยู่ แปดร้อย วัตต์ มันถึงจะทำงานได้ ถึงจะต้มน้ำร้อนได้ แต่ทีนี้กระติกน้ำร้อน แปดร้อย วัตต์ ถ้าเราเปิดใช้งานไป สอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าแล้วนะครับ เมื่อกี้กำลังนะ แต่นี้จะเป็นพลังงานไฟฟ้า ก็แปลว่าเราเปิดกระติกน้ำร้อน สองร้อย วัตต์ เป็นเวลา สอง ชั่วโมง เราต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ ก็คือ แปดร้อย คูณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ พันหกร้อย วัตต์ เมื่อกี้กระติกน้ำร้อน แปดร้อย วัตต์ใช่ไหมครับ แปดร้อย วัตต์ คูณ สอง ชั่วโมง ใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์อาว อันนี้คือพลังงานไฟฟ้า มีหน่วยเป็นวัตต์อาวนะครับ ก็คือวัตต์คูณกับชั่วโมงนะครับ ทีนี้พอตัวเลขมันเยอะขึ้น วัตต์อาว วัตต์อาว มัน มันเลขมันเยอะขึ้น เราต้องคูณด้วยพัน เราก็ไปหาร หนึ่งพัน ซะ หาร หนึ่งพัน มันก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับ